แม่ป่วยเป็นโรคหัวใจมาเป็นเวลา สิบ ปีได้แล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีใครทราบเนื่องจากคุณแม่เขาใช้ชีวิตแบบปกติมากยังทำงานยังอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อพอช่วงหลังๆมาสักปีกว่าๆเกือบสองปีเนี่ยก็มาเจอว่ามีเป็นมะเร็งแทรกซ้อนเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจากที่หัวใจคือคุณแม่เป็นลักษณะของโรคหัวใจคือกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง มันจะเป็นโรคที่มันมันไม่หาย มันจะต้องกินยาเพื่อปรับสภาพร่างกาย มันไม่ได้เหมือนกับพวกเส้นเลือดหัวใจตีบหรืออะไรที่ทำบอลลูนได้แล้วมันก็จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หัวใจมันก็อ่อนแอมาโดยตลอด จนกระทั่งร่างกายมันก็พยายามจะแบบฟื้นฟูตัวเองเอาอวัยวะอย่างอื่นมาช่วยเป็นพลังเสริมของร่างกายอะไรอย่างเงี้ย แล้วจนวันหนึ่งพลังงานสำรองนั้นมันก็อาจจะหมดไป แล้วมันก็บวกกับว่าเรามาเจอว่าเอาเรามีโรคแทรกซ้อนอีกทำให้แบบแทนที่ว่าหัวใจไม่แข็งแรงแล้วเออปอดอาจจะดีกระดูกอาจจะดีมันก็กลายเป็นว่าเออหัวใจไม่แข็งแรงปอดก็มาเจอโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระดูกก็มาปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจอตรงไหนคะมะเร็ง
ตอนที่เจอเนี่ยเจอที่เยื่อหุ้มปอดกับกระดูก ซึ่งก็เรียกได้ว่ามันก็เป็นระยะที่ลุกลามแล้ว ซึ่งตอนที่คุณแม่เจอเนี่ยก็คุณแม่ก็ยังทำงานปกติ แล้วก็สั่งห้ามเพลงไม่ให้เพลงบอกใครเรื่องของอาการโรคมะเร็ง เพราะว่าไม่อยากจะให้ทุกคนเป็นห่วง แล้วก็คือเขาจะพูดเสมอว่าเขาไม่อยากใช้ชีวิตแบบเป็นคนป่วย ก็อยากจะใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังมีความคิดว่าเขาจะสู้เขาจะหาย ก็เลยไม่ให้เพลงพูดเรื่องโรคมะเร็งกับใคร แต่ว่าเรื่องโรคหัวใจอ่ะเพลงก็เพลงก็แบบแกมแกมบังคับเขาว่าแบบเฮ้ยเพลงต้องขอบอกบางคนนะ เพราะว่าบางทีแม่ไปไปกองถ่ายเพลงก็ต้องฝากพี่ๆน้องๆช่วยดูแลแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าจะได้ทราบว่าแม่มีข้อควรระวังอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออระวัง นี่ตรวจเจอเมื่อไหร่นะคะมะเร็งอะ
เออถ้าเพลงจำไม่ผิดก็น่าสักประมาณเกือบเกือบสองปีนะคะ เกือบเกือบสองปีตอนนั้นคุณแม่ก็ยังทำงานถ่ายละครอะไรปกติเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่คุณแม่ก็มีความโชคดีตรงที่ว่าโรคมะเร็งของเขาเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีการรักษาแบบใหม่ที่มันเป็นยา target ที่เราไม่ต้องใช้คีโมอย่างเดียวคือคีโม